จะมาเพ เบสบอลกัน เข้าใจป่ะฟิว เออเราจะต้องเล่นเบสบอลกันฟิว ไป ก็ไอเฮียนั่นก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ การกดติดตามคือถ้าก็เสาร์อาทิตย์นี้ผมอาจจะลงคลิปนะครับเตรียมรอดูได้เลย เดี๋ยวเมื่อกี้ใครดีกับหัวอาหารหมาให้ดู เพราะว่าถ้าพูดติดตามกูถึงหนึ่งล้านนี่แบบ กูต้องโดดในบ่อนี่มีแต่ขี้ควายแล้วอ่ะกูว่าแล้วกูทำแบบนั้นอ่ะเออ เรามาดูกันว่าฟีฟ่ากับน้องริวอะไรที่ไอริวมันชอบมาก เราจะมาดูกันว่าไอริวมันชอบไหม ฟิว ฟิว กูได้สอง กูกำผ้านะกูกำผ้าอ้อมนะฟิว กูเล่นสองแกนมหาโวกเลย เออ กูก็ได้นี่กูก็ได้นี่ เออกะ อืม ใจเสียมือเนี่ยฟิวเอากันมหาวอกกูใจ นี่คือกูเล่นดัน ฟิวเหลือเหลือกู วันนี้เอ๊ะจะอันเปล่ากะ ไอฟิวบอลมันเหลื่อมเร็วอะไร มึงก็อย่าเล่นระเบิดควันสิครับน้องรอรออีวอริว เออฟิว แต่มึงเถอะอ่าบ้านนี้มันโดนกูเล่นดันแน่ฟิว นะมันเจอกูอะ บอดี้เปิดบ้าหีกูอัดคลิปมึงอยากให้กูติดลิขสิทธิ์ไปคลิปหนึ่งอะนะ อ๋อ ฟิวกูได้สองแกนมหาโวกอันละไอ้ <laughs> ให้กูได้ ฟิว กูดีออกเกมเลย เด้อครับหรือ เน็ตมึงบนนี้ละออกละกูเลยนะ บาลิว ฟิวบอลบอล ไอ้ฆ่ากูมาฆ่าเลย พยายามมึงมันจะต้องถูกข้อหาพยายามฆ่ากูไอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูปั๊บกูปั๊บเอ็มอาร์ถึงมันบางเกินไปจนกูบ่หัวมันอัดไปกี่นาทีไร ว่ากูต้องไปตั้งค่าใหม่ก่อนนะฟิว ถ้าเหลือมึงกับกูกูจะเล่นดันสิมึงนะไอ้ฟิวมันใจกันไงมาหาวอกฟิวฟิวตั้งหลังตั้งหลัง โอ้ไม่ใจมึงว่ะฟิว มาจากวอกที่ไหนมึงฟิว สองแกนมาหาวอกตั้ม ฟิวบัดนี้ปัญญาอ่อนฟิว ถ้ากูใจถ้ากูใจเคี้ยวนี่กูโหดกูนี่เห็นไหมฟิวงูเหรอ มึงอาจจะตีจ้ากูบอกฟิวมึงสอนกูเล่นแต่กูเสือกโหดกว่ามึงเห็นไหม ว้ากูตีบัตตันได้ กูเจอสองแกนมาหาวอกกู อืม แล้วมึงก็จะโดนเขาแล้วมึงจะโดนกาเตะออกหัวมึงอะมึงก็จะให้ เออไอ้มันจะใส่กูแพ้กูเนี้ย โอเค เลือก วันบอก ฟิววันดีปกติเขาจะคือมึงเหลือคือมึงก็ตรงสกิล ฟิวมองกูก็บตันกูได้ลูกตาบอด ใจอย่างตาบอดใส่มึงยัง เล่นดันแล้วใจลูกตาบอดใส่เขาก็ยังให้เลยหัว มึงใส่โดนแบนเกมกับบัหี ร้องพอกะใส่โดนแบนเกมร้องพอ นี่อีห่านั่นที่ลูกตาบอดอะไร มึงอย่าโดนแบนฮัทเลยแหละฟิวเกี่ยวกู มึงมันเป็นยาอ่อนฟิว มึงจะไปด่าคนที่ มึงจะไปด่าคนที่สร้างเกมที่มีมึงอย่ามึงจะมึงก็บ่ได้ด่าคนที่เขาสร้างเกมที่มีผู้เล่นมากกว่าห้าร้อยล้านคนดู มึงก็สร้าง เออเอ็งอ่ะโอ้ หรือมันโกรธจะฟิว ถ้านะทางออกนี่กูโดนนะ มึงบ่ดีอู้ฟิว ฟิว ฟิว ระวังฟิว วันมันไปคุยมันมันมันเหมือนไม่ต้องไปติไผสักคนมันจะมั่ว วันโบ้งมันนี่ฮือมือบานี่ที่ลูกตาบอดตายห่าเลย อะฟิวบอกแต่มึงกูจะย่อเล่นนะถ้ามึงแพ้กูมึงก็ควรจะ เอา ใจฟิว เออเล่นแล้วมึงก็จะได้เหรียญนั่นด้วย ไอ้หัวแตกไอ้ฟิวกูได้วันวอกฟิว กูได้วันวอกไอ้ เออนะแล้วกูจะกูเปิดดูพอว่ากูได้แต้ฟิว ตีเออไอ้ไอ้ มาตั้ม สมัยนะฟิว ตั้มเสียได้วันวอก มึงท้าทาย มึงท้าทายกูนะไอ้เหี้ย มึงพอมึงพอนะเอเลียนบุ๊กฟิวมึงกับบไดีอู้หลาย มึงกับบไดีอู้หลายกะ วันนี้เป็นวันแรกที่กูมาอัดกับมึงเลยนะนี่ บ่ได้อัดกับมึงหลายวันเลย ช่วงนี้ก็จะอัดเบ็ด ฟิวกูได้วันวอกเห็นป่ะฟิวกูได้วันวอก วันหนึ่งหนึ่งวันวอกกูบอกอะไอ้ กูจะมาใจใส่ตัวเลยวันวอก ถ้าบอลมาหากูกูจะมาใจ โบถ้ามันเหลือคนเดียวสองแกนมันจะหมดเลยเด้อ เออฟิว สองแกนมันแห้งนะแต่น้อยค่อยให้บางคนมันโดนวันช็อตเลยแหละ กูจะ เดี๋ยวกูจะมาใจวันวอกเลยโอ้ถ้ากูหูบอลไปหาอีห่าเนี่ยกูเปิดวันวอกแล้วนี่ ตึม กูเปิด กูจะบ่อยากเปิดมึงก็ได้แล้วฟิวสกิลกูเริ่มจะหมดแล้วนี่ กูจะพยายามจะมาเปิดวันวอกมึงน่ะฟิว ฮะ อืม ฟิวห้ามใจฟิว มันผูกกูขี้หน้าผิวไปทามึงกูกูจะปั่นขี้หน้าผิวไปทาให้มึงนะฟิว เอาอยู่บนนี่นะฟิว ตั้ม เฮ้ย ตีตันบ้าดิตีตันไอ้ตีตันวะถึงเหี้ยเหี้ย ตุบโทรศัพท์หน้าจอกึ่งหนึ่งแตกเหมือนกูเลยเอาเลย โทรศัพท์กูบุ้มมันแตกไปแล้วมึงแล้ว ว่ากูตุบโทรศัพท์ไป เอ้า ปอกปอกปอกกูตุบจนหน้าจอกูแบบไอ้เหี้ย หายไปแบบไอ้เหี้ยที่มาเปอร์เซ็นต์น่ะคือเปอร์ ฟิว กูได้วันวอกเห็นเหรอฟิว ฟิวกูได้วันวอกไอ้ฟิว กูจะมาใจใส่มึงเด้อกูจะจะกูจะมาใจใส่มึงเด้อ ว่ากูหักมึง แล้วละ ตอนคือระยะจูมึงก็ตีบันตันแหละเจอกู อ่าอ่าบาฟิวนะ กูเจ็บนะย้ำทาโร่มึงหายกูใจวันวอกใส่มึงนะ บ่ เดี๋ยวกูยิงน้อยกูยิงจะฆ่ามึงนะ โอ้ยกูเล่นดันดีกว่าไอ้ ถ้าเลือดกูเหลือน้อยแล้วนี่มึงเจ็บอ่ะมึงหัวนั่น บูยาบูยากูบูยาแน่ ว่ากูบูยา <laughs> มาให้กับเร็ว